นาทีเจ็ดแปดสิบ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
โทรไป โทรไปถามดู
ไอหมีเจ้าคือยังหมู่เมื่ออยู่
งอยงอยอยู่
งอยงอยอยู่ไอหมีวะเคยหลาแหงคากนั่งพิงต้นไม้
เมื่อยยืนเมื่อยนั่งเลยตอนนี้
เมื่อยยืนเมื่อยนั่งแล้วไอหมีบอกว่า
กลับบ้านบ่ได้
สวัสดีพี่น้อง
ประตูรถเปิดบ่ได้
ประตูโหลดเฮาเปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาทำบุญกันแทๆเฮามาเฮามาทำบุญพี่น้องเอ้ย
อันน้ำมายืนนั่นนี่นะร้ถไปหลายคันหมดแล้ว
มาทำบุญผัด สี่กาบเมื่อบัดนี้ ประตูโหลดผัดเปิดบ่ได้ โทรไปทะ บังอันบังห่มบังอันเออนั่ง พี่น้องเอ้ยโทรไปถามสร้างเพราะว่า ถ่านรีโมทเบิดถ่านรีโมทเบิดผัดเอากระเจไข่กับไข่บ่ได้พี่น้อง พัดแต่ซื้อมาน่ะบ่เคยใส่กระเจไข่จักเถื่อบ่อ้าย มีแต่ใส่รีโมท พี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันนั่งเฝ้ารถบาดที่นี่ นั่งเฝ้ารถอ้ายอ้ายกับสองสาวพาม่วนยังงันไปตามสั่งรถร้อยรถ
มาพี่น้องเนาะ
ยังไปตามสั่ง อัน
นี่กินมักตาล
เนาะพี่น้อง
ชั่วโมงหนึ่งอะไรครับมานั่งเฝ้านี่
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
แม่นบ่
ตอนออกมาน่ะกำลังสิสามโมงตอนนี้สี่โมงแล้ว
ตอนนี้กำลังสี่โมง
เออซื้อกับข้าวใส่เลย
เออ เขาออกมาตั้งแต่บ่ทัน
บัวลองนะแม่เสือเจ้าน่ะ
เมื่อซักกันเลยเลยที่ดีอะ อ๋อ
บอกดอกเนาะฮะว่ะ พี่น้องเอ้ยนั่งรอต่อไปเพราะว่าอ้ายเขายังไปหาสร้างอยู่ไอ้บอยกับมันช่องสาวพามวน ไปตามสร้างยังบ่เห็นมาอยู่
เอาไปแล้วมันลอก เดือดลูกกา
อันพอน้องมินนี่ก็ ยืนหวนอยู่
ม่วนอยู่พี่น้องเว้ย ใครเนี่ยแต่มันจะค่ำเลยพี่น้องมันอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว
เจ้าคนเลยเจ้ามันยังไปนึกว่าไปแต่เจ้าออก
บ่ของเจ้สองเจ้ผู้บ่จัก
มาลุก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 
นั่งแม่ติง แม่ติงก็มึนตีนแหละไปนั่งแม่ติง
เย็บ หิวเข่าต้องจากที่บ่หิวเข่า
น้องสาวหลาว่าจากที่บ่หิวข้าวก็จนหิวข้าว
มานั่งซักเลยทีนี้ ไปแกงก่อน
กะว่าสิไปนั่งกินอยู่ร้านอาหาร มาค่ำอยู่นี่ก็สิบ่ได้กินหยังแหละ
เฮาว่าเฮาว่า
วางวางแผนไว้นะออกจากนี้สิพากันไปบ่ไปบุฟเฟ่
เออ พาก็ไป อันผู้นั้นก็โทรถามมันร้านอาหารแล้ว
เช็คไว้แหละ
เซ็กไว้แล้ว ว่าเขาเปิดว่าซั่น
อ่า
เลยสิไปนั่งกินชิวๆ
เฮาเฮาว่าออกจากนี่คือ เฮาว่าออกจากนี่คือสิได้เมื่อเนาะ
สิมาค่ำอยู่นี่แหละ
พี่น้องเอ้ย
ออกมาเนี่ยว่าสิไปเอาของอยู่บ้านเจพลา
แม่นนั่นแหละ
ของเสื้อผ้าเขาฝากมาแบบมาแจกนักเนาะเด็กน้อยนักเรียน
นะ อืม
หลายเติบไหม
หลาย
สองบ้านบ่หรือมีแต่บ้านเจ้า
เครื่องมาฮอดเรียบร้อยแล้ว
หลายบ้าน
อืม
จักแม่นจักโตหลายว่าซั่น
หลายโตพี่น้อง
ก็เลยว่าเอารถใหญ่ไปรถจักรมันมาบ่ได้ก็เลยว่าสิไปเอาของของเอื้อยเราเด้อยู่บัดอันนั้นน่ะ
แม่นของอันของอันแม่น้องเทนแน่
เออว่าสิลงเมือทางพู้นเลยสุดท้ายก็สิมาค่ำอยู่นี่ไปตามสร้างก็จักไปฮอดไสแล้ว
ยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ยรถกะเนาะโอ้ยไปบ่แม่นสี่ห้าก็ไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยรถน่ะไปฮอดไสก็ฮอดบัดมานี่เพราะว่าเปิดประตูบ่ได้
เรียกว่าหมู่บ้านก็ไปฮอดโน่นห้างพี่น้อง
อือ อืมเมื่อวานนี่ก็ไป
วันนี้เขาเจ้าเมื่อเบิดแล้วรถจอดแถวนี้
เขาเจ้า
อ่ะปีหน้าที่ไหนร้อย
สองคันสามคันเฮียงกัน
เขาเจ้าเมื่อปลาเบิดแหละ
ทางนั้นก็แปลนทางนั้นก็ได้
ให้อันให้คนนั่นรถให้คนที่เขาเจ้ามีรถใหญ่คือกันนี่มาเบิ่งให้เขาเจ้าก็ไขให้บ่ได้พี่น้อง
หามันเข้าห้องน้ำเลย
เขา เขาเจ้าก็บ่ฮู้คือกันพู้นห้องน้ำน่ะย่างไปสุดๆพู้
มีห้องน้ำเลย
มี
นี่มาแล้วครับ
มีคนเผาอยู่
สิมีอยู่บ่บ่แม่นเทศกาลใหญ่นี่ย่างตรงไปอยู่นอกวัดพี่ใดย่างตรงไปเลยเลย
ไปอีก
เออ
นะ
นี่ห้องน้ำนะ
สภาพผมเนี่ย
เนี่ย
โอ้บ่พี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้วก็ลอยน้องสลาก็จนหิวข้าวแหละ
บ่ต้องเลี้ยวไปดอกมันเขาจะบ่คายเขาจะเงิน
เขาเจ้าเก็บแล้วอันนั้นน่ะหันน่ะเขาเจ้าเก็บใส่กระขุเลยเขาเจ้าสิเมื่อเลย
จะเราจะเลยเลยกับแม่
สบายดีปะลุงนะไหม
เอ้าอีพี่ก็ได้เอ้ามาดังเลย
สไลเดอร์มันบ่ได้แบบอ่ะสบายดีปะลุงก่อน
โอ้ย ขี่เจ้าสมองหนึ่งเลย
ขี่อันไหนสมงหาพัน
ลงเอง
คนบ่หลายเนาะเขาเจ้าก็เลยอันให้ขึ้นดน
เออกับเปิดกับคน
อ่ะมื้อแลงนี่มีหมอลำเรื่องบ่
มีเดี๋ยวขึ้น
มีแต่เมื่อคืนนี้
ไปเบิ่งแล้วรถมันเป็นน้ำรถบ่ได้เป็นน้ำรีโมทแล้ว
เออ มันหลอกข้างใน
เปลี่ยนถ่านบ่อ้าย
เปลี่ยนไปแล้ว
คือบ่อยสั่งจะมาเบิ่ง
ผมมีสาย
เจพอลล่าเพิ่นว่าคันบ่ได้แล้วเพิ่นสิโทรให้อ้ายเพิ่นเอาสร้างมา
ไปมันหลอกข้างในผัวนี่ไงมันบ่ได้เกี่ยวกับน้ำรีโมท
บ่มันบ่เกี่ยวกับรีโมทแล้วมันเกี่ยวกับประตูเนาะ
การคันเกี่ยวกับมันรีโมทก็
มันเขาเปิดกุญแจมันยังบ่เปิดบ่ได้มันเป็นน้ำมัน
อืม
ประตูมัน
เด้เจ้เพิ่นว่า
ยังบ่ได้ยังบ่ได้
ได้สร้างอยู่
รีโมทกะถ่านก็เปลี่ยนมาแล้วแต่ยังบ่ได้
โทรหาอ้ายสรุปแล้วมันบ่ได้เป็นน้ำรีโมทมันเป็นน้ำรถแล้วประตูรถแล้วมันล็อกอัตโนมัติ
เอาไปอื้อ
ตัว
เลย รูปสร้างบ่มีแม่นบ่ โหมดก็บ่ได้
ได้บ่ได้ สรุปคือมันไม่ได้เป็นที่รีโมท
แม่นกุญแจเสียออกไปก็เปิดบ่ได้รีโมทก็กดบ่ได้
มันเป็นที่ประตูรถ
มันเป็นอยู่ที่ประตูรถ
ได้ก็ยากเลยพี่น้องเอ้ย
นอนบนเสื้อเปื้อนสี
ต่างเหตุ
มาแล้ว
ไปแวะห้าง
เพื่อนนะคะพูดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ครับครับครับ
ตอนนี้กำลังโทรตามสร้าง
ไฟมันแมบอยู่ให้แม่มีร้านเราเป็นเรา
บ่บางครั้งนะมัน
สิเข้าแล้วเข้าได้ลูกเอ้ย
บ่เห็นบ่บางเทื่อน่ะมันก็ลอกเวลาเราลงเปิดแล้วมันปุ่มเปิดมันบ่อยากออกมันฝืด
อ่าแท็กสร้างที่อยู่เรือนหรือบ่กำลังไปหาสร้าง
เจ้เพิ่นโทรตามสั่งแล้ว สั่ง ฮะ บ่สิอั่นโทรถามว่ามาแล้วบ่หั้นเด้เอ้า
มันเป็นแล้วระบบมันเอง
พี่น้องยังบ่ได้อีกอยู่พี่น้องเอ้ยโหลดนะยังบ่ได้
อันนี้เดี๋ยวเราไม่รู้นะ
ทางนี้กินข้าวเมื่อยถาโหลดพากันกินข้าวถาน้องสลาไปซื้อข้าวมา
พี่น้องมาเด้อ
วันนี้พี่น้องขอเด้อ
ไปดิพี่น้อง
รอบสองแล้วบัว
พี่เก่าวะเนี่ย
เอา
<laughs> คลิปเก่าคลิปเก่า
คนอัธยาศัยดี
กินข้าวพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้า
ตำบักหุ่ง
กินกินกินตำบักหุ่งปิ้งไก่ไข่ปรุงพี่น้องเอ้ยมันก็แซ่บเบิดแซ่บอยู่นี่แล้ว
ไก่พี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นแล้วพี่น้อง
เอาใส่ตีไปเด้อขันเขาเขาแซ่อยู่ร้อยเบิ่งฮะเดี๋ยวเรามันสิด่าไปซื้อมันมาบ่กิน
ตะกี้น่ะก็บ่หิวดอกพี่น้องเอ้ยมาถารถเถิงไปยังมาย่างไปยังมาท้องพรหิวไป
ตำหุงก็ใส่ยังมันคือแซ่บนะ
ห่านใดไปซื้อมากินอยู่เฮือน <laughs> นั่นแหละยังว่าห่านใดซื้อมากินอยู่เฮือน
ตำหุงแล้วก็ใส่ยังคือแซ่บฮะ
<laughs>
อ่านที่สองงานไปใส่ได้ตำนะ
ผู้ชายบ่
พวกกับเมียเขาเจ้า
อืม
แต่ว่าสั่งพัวตำ
ปลาแดกเขาเจ้านัวบัว
พอเนาะ
ไปขอซื้อ ขอซื้อแต่ ขอซื้อแต่ปลาแดก พี่น้อง ยังบ่แล้วอันนี้บ่แม่นสร้างเด้อพี่น้องอันนี้ อันนี้เป็นอ้ายของเจ้พอลล่าเพิ่นมาเบิ่งให้ประตูมันล็อกพี่น้อง เปิดกระแจก็บ่ได้ กดรีโมทนะมีไฟขึ้นอยู่แต่ว่ามันบ่เข้ารถ
เส้นน้อยเส้นน้อยเอาเส้นไก่นะ เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอก
อืมอ้ายเจพลามาแล้วเพิ่นก็โทรตามช่างช่างอยู่แถวนี้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยอ้ายไปตามแล้วก็บ่ได้มาเพิ่นบ่อยู่เขาปิดร้าน
ไฟมันขึ้นอยู่ได้ในนี้
พี่น้อง ถ้าสร้างยังบ่ทันได้กลับอยู่พี่น้อง ยังเปิดประตูรถบ่ได้เก่า เก่า ตอนตอนกินตอนที่สองแต่ว่าเปิดนี่เทื่อที่สี่แล้ว พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยสร้างยังบ่ทันได้มา ประตูรถก็ยังเปิดบ่ได้ยังบ่ทันได้กลับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าเราสิได้กลับตอนจักโมงเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็สิเป็น อ้ายๆ เจเจ ยังบ่ได้เมือง่าย
พี่น้องบ่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้
บ่มีอารมณ์
บ่สบายดีจ้ะ
อ้ายเรายังเมื่อยอยู่ ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอา
<laughs> ลอยยาก
กราบลาพี่น้อง
ลาพี่น้อง
ลาเพียงซ้ำนี้ อุตส่าห์ไปหาผู้บ่าวเสือกเมียนั่งเฮียงขา
เอาเสื้อขาวนะ
บ่สลายเลยแซ่บ
สมควรจะเจมาลากกากีตบแหละ